สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ Call of Duty Modern Warfare Warzone นะครับ วันนี้มี mode เกมที่อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกันก็คือ Drop Zone ครับ Drop Zone ก็คือเขาจะมีจุดที่ให้เราต้องไปปกป้องกันนะครับ แล้วเขาก็จะมี kill streak เนี่ยทิ้งลงมา เราก็จะเก็บ kill streak นี้มาเล่นได้นะครับ kill streak ที่ทิ้งลงมาก็จะเป็น kill streak ที่คละกันไปนะครับ ก็หลาย ๆ อันเจ๋ง ๆ นั้นเลยอย่าง Chopper Gunner ครับ หรือว่าไอเครื่องบิน C 130 ที่จริง ๆ ถ้าเล่นเองเนี่ยก็คงได้ยากนะครับ เพราะมันอย่างคัปเตอร์เนี่ยก็ต้อง 10 kill แหละนะครับ หรืออย่างไอ C 130 ก็ต้อง 12 kill ซึ่งถ้าเล่นเองผมไม่มีทางถึงแน่นะครับ วันนี้เรามาเล่นโหมดนี้กันแล้วเดี๋ยวให้ดูกันนะครับว่า kill streak ที่หล่นลงมามีอะไรบ้าง ต้องบอกว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ สนุกมากโหมดนี้นะครับ อยากให้รีบเล่นก่อนที่เขาจะเอาออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ กับโหมดเกม DROP ZONE ครับ Let's go ลุยเอาละครับ ก็เกมนี้ผมจะเน้นไปเก็บกล่อง kill streak ที่หล่นลงมานะครับ ก็เนี่ยครับ เราต้องวิ่งรีบวิ่งไปที่จุด point เพื่อไปให้ถึงก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้แต้ม 400 แต้ม มา เอ้ยเอาละครับ ตอนนี้เราคุมจุดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้ถึงเวลา พอมันนับเวลาปุ๊บ เราก็จะได้แต้ม แล้วก็จะค่อยๆมี kill streak เนี่ยหย่อนลงมา
Capture the objective.
นี่เอ้ย ทีมเราหายไปไหนหมดวะเนี่ย
The enemy captured
ลุยเร็วเร็วเร็ว
Lost the lead, soldier.
เอาแล้วเนี่ยนะครับ มันขึ้นสีแดงแล้ว ตอนนี้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมายึดจุดได้แล้วนะครับ เดี๋ยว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 โยนไปโอ้ยมันซุ่มอยู่ตรงมุม มันซุ่มอยู่ตรงมุม นี่ไง นี่ไงนะครับ kill streak เนี่ยหล่นลงมาแล้วนะฮะ แล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยหยิบมันไปแล้วอ่ะหล่นลงมาอีกกล่องหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบรีบไปเอาคืน โอ้ยเฮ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 ้ยอยู่ไหนอยู่ โอ้โห อยู่นี่ อยู่เอ้ยเร็ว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 โอ้โหลุยลุยลุยรีบไปเอารีบไปเอารีบไปเอาเร็ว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 นู่นไงน่ะเห็นมีกล่องหนึ่งที่หล่นลงมา เอ้ย
Seconds. Stand by to roll out. Enemy has captured the DZ.
ตอนนี้อยากได้ของจนยอมตายครับ เอาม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 าใจเย็นใจเย็น เอาไปกินก่อนนำทางไป ได้ ไม่นานเฮ้ย
Strike incoming. Take cover.
เอาละครับ แล้วตอนนี้จุดไอตัว drop zone ก็ย้ายไปแล้วนะครับ ย้ายไปอยู่ด้านหลังของ map แล้วนะครับ
Hold here. We're in control.
นี่ใครได้ cluster strike มา
Enemy has taken the DZ.
ก็ใช้งานแล้วนี่อ้าวฝั่งตรงข้ามได้จุดไปอีกแล้วนะครับ นี่อีก 40 กว่าเมตร ลุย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 นี่ไงหลังไวไวเฮ้ย มันอยู่ตรงลงนาข้างๆ โอ้โหแล้วก็เกิดสกไกลเลยนะครับ <laughs> วิ่งเข้าไป อีก60 เมตร50 เมตร40 เมตร นี่เรามีรถถังมาด้วยนะครับโอเคไว้เป็นเกาะกำบังเฮ้ยโอ้ย โอ้โหย มันมี missile มาโอ้โหกะว่าปลอดภัยแล้วดูนะครับโอ้โห ตายเรียบโอ้โห เนี่ยแหละครับ ไอโหมด drop zone มันก็จะสนุกตรงนี้แหละนะครับใครที่ได้กล่อง kill streak เนี่ยก็ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างอะนะฮะ เนี่ยหย่อนลงมาอีกแล้วนะครับ อ้าวเปลี่ยนย้ายจุดโอ้โหเกิดสักไกลเลยอีก100 กว่าเมตรครับไปเร็วลุยลุย เกมนี้ไม่เน้น kill นะครับเน้นเก็บกล่อง เก็บ kill streak มาใช้เล่นๆนะครับ เอาละมาอีกแล้วมันได้ไปก่อนอีกแล้ว โอ้โหคะแนนทิ้งห่างเลยครับ129 กับ 20 นะครับแพ้ราบคาบ
DZ secured.
เร็ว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  วิ่ง100 เมตร เปลี่ยนกระสุนแรงก่อน เร็ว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  โอ้โห มันได้ chopper gunner ด้วยโอ้โหมันมี A10 อีก ออมหลังก่อน เนี่ยเร็วเร็วเร็ว ได้ก่อนละ อยู่นี่ โอ้ย โอ้โหมัน sniper
Get to the new DZ.
DC เปลี่ยนจุดโอเคโชคดีครับครั้งนี้อยู่ใกล้จุดเกิดเร็ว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  ได้400แต้มเรียบร้อยนะครับก็แค่ไปถึงจุดนะครับก็ได้400แต้มแล้วถึงจุดคนแรกนะครับแล้วเราก็รอเวลา เนี่ยหย่อนลงมาแล้วลอยลงมาแล้ว
DZ contested.
กลับไปใหม่กลับไปใหม่ เอาละครับไอทีมฝั่งตรงข้ามทิ้งไว้ฟอสฟอรัสมาแล้วไอ PM 2.5 โดดไม่ขึ้นไว้ กล่องข้างๆเดี๋ยว กล่องข้างๆของข้างๆเดี๋ยวของข้างๆ โอ้มันมีค้างอยู่ข้างบนอันนึงไว้เดี๋ยวเอาก่อนได้แล้วอะไรนี่ มาแล้วครับ
Get ready to move to the next location.
เรามี gunner 430 ลุย บินทะลุหมอก PM 2.5 มาเลยมึงตาย ใช้ไงวะ อ๋อนี่ออกคล้ายๆภาค 2 ไอ้ Modern Warfare 2 นะครับที่บินเครื่องบินแล้วยิงเอาละเอาละ เสร็จ โอ้โหปืนกลมัน สีแดงไม่มีเลยอยู่นี่อยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านจัดไป โอ้โห ลุยยิงบานเข้าไป ไหนวะไม่ค่อยวิ่งกันมาเลยเอ้ยนี่ไงปับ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  ไปกิน เย่ โอเคเลยนะครับทีมเราตอนนี้ยึดจุดได้นะครับคะแนนน่าจะขึ้นเยอะอยู่ เฮ้ยมันมี missile มาเว้ยเร็ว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  โอ้น้ำมันหมดละ
Enemy support helo in the air.
โอ้โหคะแนนขึ้นมาเลยครับ137ต่อ140นำแล้ว141แล้วนะครับ
Be advised, friendly precision
เยี่ยม มันมากมันมากครับ ได้ kill streak มาใช้ เดี๋ยว อยู่ไหนกันวะkill streak ย้ายจุดแล้วนะครับ มีกล่องเหลือไหมไม่มีกล่องเหลือแล้วนะฮะในแผนที่ไม่มีกล่องที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมและเป็นรูปหัวใจนะครับแสดงว่าไอ้กระบะที่เขาทิ้งลงมาหมดแล้วไป เราไปจุดต่อไปกัน เงียบผิดปกติเว้ยวิ่ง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 เร็วเร็ว เร็ว
Enemy has captured the DZ.
เฮ้ยมันได้จุดไปก่อนครับ นี่ไงนี่ไงเร็ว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 10 เมตรเรียบร้อยนะครับ ยึดจุดคืนยึดจุดคืนได้มาแล้วโอ้โหล่วงตรงหน้าเอ้ยหยิบผิดเป็นปืนคนอื่น วันนี้ได้อะไร โอ้ personal radar ครับกดไปเดี๋ยวรอนใหม่รอนใหม่
Jaguar 30 en route for personal radar.
เดี๋ยวเปลี่ยนปืนคืนดีกว่าเว้ยปืนไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยคุ้น เฮ้ยมาอีกแล้วเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเอาก่อนเพื่อน นี่ missile ครับ cruise missile ก็ไม่ค่อยได้ใช้ kill streak นี้ผมก็ไม่ค่อยได้เลือกนะครับ เดี๋ยวรอให้มีจุดใหม่ขึ้นเอาแล้วครับมาแล้วขอใช้ระเบิดมึงหน่อยเฮ้อะ launch
Jaguar
พรึบ
missile away.
พรับพรับ โอ้โหเน่ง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 
Right on target.
โอ้นำแล้วครับ206แล้วลุยไปเฮ้ยเต็มเลยอยู่ตรงนี้เต็มเลย เอาหลังไวๆมา เอากระสุนใหม่ๆไปเกณฑ์ ไปครับ60 เมตร อยู่ตรงโรงนาอีกแล้วมันชอบซุ่มตรงนั้นซุ่มได้เยอะด้วย ไหนวะเดี๋ยวเอาไปกินแก๊สไข่เน่า เอาเทอร์ไมต์ไปอีกอัน อ้อมก่อนอ้อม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  อยู่ในโรงนาเมื่อวานตะกี้โดนยิงจากโรงนาเดี๋ยวเคลียร์บ้านให้เพื่อน ป๊าบป๊าบ นี่ไงนี่ไงว่าแล้ว เดี๋ยวเลยฮะมาแล้วครับนี่ kill streak หล่นลงมาอีกแล้วเฮ้ย เร็ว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  อีก 44 วินะครับอีก 44 วิก่อนที่ ไอ้ drop zone จะย้ายจุดนะครับไปแล้ว60 เมตร 60 เมตร เอาไปกิน เฮ้ยโอ้โหมันยิงมาไว้หลบกันเว้ย ปลอดภัย ลุยปลอดภัยแล้วไปวิ่ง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 ไปไปไป อยู่ไหนวะ เฮ้อเฮ้อ อยู่ในบ้าน โอ้โหวิ่งไปอีก เอา เกิดไกลจริงๆโหมดนี้ นี่มี kill streak ที่ยังไม่มีคนเอาหนึ่งกล่องครับเดี๋ยว
Get to the new DZ.
ใครยิงมาข้างหลังวะ ฮึบ
Enemy at the church.
อยู่ตรงดีจุดใหม่พอดีเอา ดีมากดีมากเดี๋ยวคุมตรงนี้ให้คุมตรงนี้ให้ จืดจืดแล้วหย่อนลงมาหน่อยหย่อนลงมาหน่อย
Enemy gunship inbound. Take
มีรถถังโอ้โหเฮ้ยโอ้โห โดน gunship ยิง โอ้ยเร็วเร็วกลับกลับกลับ เฮ้ยโอ้โหมันค้างอยู่บนจรวดอยู่อันนึงเดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนกัน ไปเอาก่อน โอ้โห ของสำคัญเฮ้ยเฮ้ยมันมาเฮ้ย เออ
DZ contested. DZ secured.
เดี๋ยวกลับ
Get to the
โอ้โห เนี่ยกล่องค้างอยู่ 2-3 กล่องอยู่ข้างๆนะครับเอาใหม่ไม่เป็นไร เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห430ทำไมมันยังบินอยู่นานจังวะ
Take cover.
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะหมดเวลาแล้ว เรียบร้อยครับเป็นไงครับโหมดนี้สนุกไหมครับผมว่าสนุกดีนะได้ใช้ kill streak ใหม่ๆที่เอาจริงๆเล่นโหมดอื่นก็คงไม่ได้ใช้นะครับก็ถือว่า ช่วงนี้จังหวะดีนะครับก่อนที่เขาจะเอา drop zone ออกนะครับตั้งแต่ภาค Warzone แทบไม่ค่อยได้เล่น Warzone เลยนะ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันครับ Drop Zone นะครับสนุกจริงนะครับเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ